สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการคุยกับดรจิตราครับรายการที่จะนำสาระดีๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมทุกค่ำคืนวันจันทร์ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับกับผมสุวสินทร์เกษมปิติรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับและสองช่องทางสำหรับการติดตามชมรายการของเรานะครับทางช่องแรกก็คือทาง I-News Channel แห่งนี้นะครับและอีกหนึ่งช่องทางก็คือทางออนไลน์นะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี ซี วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับคลิกที่ชมรายการออนไลน์แล้วก็เลือกรายการคุยกับดรจิตราครับสี่ทุ่มกว่าๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ชมกับรายการที่นำเกร็ดความรู้ดีๆนะครับร่วมแลกเปลี่ยนกันอะไรที่ทำให้เราเกิดความสุขในการดำเนินชีวิตในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆไปครับ และสองช่องทางสำหรับการร่วมพูดคุยติดต่อกับในรายการนะครับทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก และทางโทรศัพท์นะครับที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้ในรายการตลอดหนึ่งชั่วโมงนี้ครับที่หมายเลข ศูนย์สองเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปด เก้า ศูนย์สองเก้าสามสี่เก้าสองห้าแปด เก้า นะครับกับประเด็นที่ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับง่ายๆใกล้ตัวเลยครับการปรับตัวปรับใจเมื่อพูดถึงการปรับตัวปรับใจนะครับเทศกาลตอนนี้ครับแน่นอนครับนอกจากจะเป็นการต้อนรับฤดูฝนแล้วอีกหนึ่งฤดูกาลที่มาพร้อมกับฤดูฝนก็คือฤดูกาลของการเปิดภาคเรียนใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระดับมัธยมประถมหรือว่าเรื่อยมาจนเป็นระดับของมหาวิทยาลัยนะครับผลการแอดมิชชั่นก็เริ่มออกมาแล้วใครก็จะรู้แล้วว่าเราต้องเรียนที่ไหนอย่างไรมีทั้งผู้ที่จะต้องเป็นน้องใหม่และผู้ที่พลาดโอกาสตรงนี้ไปรวมทั้งนะครับผู้ที่ต้องอทำงานนะฮะวัยทำงานหลายๆครั้งหลายๆคราวครับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานปรับเปลี่ยนผู้บริหารตรงนี้ครับเราจะสามารถมีความสุขกับชีวิตได้อย่างไรกับการปรับเปลี่ยนชีวิตกับการปรับเปลี่ยนหัวใจแบบนี้วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับอาจารย์ดรจิตราดุษฎีเมธากันครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคะ
ห่นักไปไหมฮะ
โอ้โห ยิงทีรัวเขาเรียกว่าเหมือน เอ็ม สิบหก เลยนะ
เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาจารย์ต้องยอมรับว่ากระแสในส่วนของรับน้องใหม่นะฮะรับนิสิตใหม่รวมทั้งในเรื่องของการปรับเปลี่ยนงานที่ที่หลายๆคนนะครับทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในตามข่าวที่เราได้ประสบเนี่ยค่อนข้างกระแสมาแรง
อืม
มากกว่าฝนนะอาจารย์
อือหือก็ก็ว่าว่าได้เนาะเพราะว่าโอ้ยตอนช่วงนี้เด็กก็ดีใจนะสำหรับเด็กที่
มากกว่ามรสุม ครับ
admission ได้นะโอ้โหประกาศก็จะเป็นช่วงของการตอนนี้ค่ะบรรยากาศในมหาวิทยาลัยตัวเองเดินเข้าไปเนี่ยโอ้โหพี่ๆบูมกันใหญ่
อ่าใช่ครับ โอ้ย นึกว่าอยู่ใน
มีการรับน้องมีอะไรตลอดเวลาเนาะก็เป็นบรรยากาศนั้นหรืออย่างที่ว่านะคะเด็กมสามขึ้นมสี่เอ้ยนะคะเด็กนักเรียนต้องบอกเพราะเราเพิ่งเปิดเรียนได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ
ใช่ฮะ ครับ อืม ครับ
สัปดาห์ที่แล้วที่เราเจอกันเหมือนกับโรงเรียนก็ยังไม่ได้เริ่มเปิดทีเดียวตอนช่วงสักพฤหัส
ฮะ ครับ
นะคะศุกร์ก็เพิ่งเปิดกันเต็มสัปดาห์
ใช่ครับ
แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มละสาธิตนะคะ
เต็มที่ครับโรงเรียนกทมแล้วก็สาธิตต่างๆก็จะ
อ่า
จัดเต็มเลยฮะทีนี้รับรองที่เปิดย่อมๆคราวนี้เปิดเต็ม
ใช่ไหมมันก็คือคือคือเอาถ้าเราพูดกับเด็กก่อนละกันนะคะเด็กๆเนี่ยณช่วงนี้ก็เหมือนกับจะต้องปรับเนาะเด็กคนไหนที่เริ่มเรียนเริ่มเรียนไปบ้างนะช่วงนี้อาจจะต้องปรับจากสภาพปิดเทอม
<laughs> ฮะ ครับ ฮะ อ๋อสบาย
อ่าที่เคยสบายที่นั่งเล่นเกมที่อะไรทั้งหลายก็ต้องมาเปิดเทอม
ตื่นสาย <laughs> ครับ
คุณพ่อคุณแม่จากที่เคยปรับนะคะจากปรับจากสภาพที่เรียกว่าต้องตื่นตื่นได้ได้ช้ากว่าปกติตอนนี้ก็ต้องตื่นเร็วกว่าปกตินะส่งลูกอะไรทั้งหลายแหล่เสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ยบางคนก็เริ่มไม่มีข่าวลงรับจำนำบ้างต้องเอาเงินมาหมุนบ้างนะคะ
ครับ อ๋อ <laughs> ฮะ
อุ้ยร้อยแปดพันเก้าคนที่พลาดหวังก็เยอะ
ฮะ
นะคะจากการเข้าเรียนได้ไม่ได้ตามข่าวที่เราเห็นในในในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็มีปรากฏการณ์ต่างๆเยอะค่ะถ้าจะเห็นเนี่ยดูเหมือนเทศกาลตอนช่วงนี้ดูเป็นเทศกาลของการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครับ
นะคะอากาศก็เปลี่ยน
เปลี่ยนฮะจากร้อนสุดนะครับกลายเป็นฝนสุดๆเหมือนกันนะฮะอย่างที่เราประสบกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดที่สองสามวันที่ผ่านมาเมื่อทั้งลมทั้งฝนเลยอาจารย์
นะเดี๋ยวก็พายุฤดูร้อนแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าฝน
ครับ ฮะ
ขึ้นมาจริงๆละนะคะเริ่มมีฝนปะปลายเลยบ้างทั้งทั้งที่ถ้าคุณผู้ชมจำได้สองเดือนที่แล้วเองเนี่ยหรือเดือนเศษเองนะตอนเดือนเมษาเราเพิ่งคุยกันเองค่ะว่าร้อนเนี่ยจะดับร้อนได้ยังไงนะคะดับร้อนอากาศร้อนแล้วเราจะดับใจกันยังไงมาตอนนี้ปุ๊บค่ะกลายเป็นเรื่องของการปรับตัวเพราะอย่างที่บอกบอกว่า
ครับ ครับ อย่างไร
ชีวิตเราโดยทั่วไปค่ะถ้าเราจะพูดว่าถ้าชีวิตจะเกิดการพัฒนาเนี่ยใช่ไหมว่าชีวิตน่าจะจะจะต้องมีการผ่านอะไรขั้นตอนบางอย่าง
<laughs> ครับ
คือถ้าถ้าเราเราจะบอกว่าชีวิตเหมือนเดิม
อืม ครับ
เหมือนเดิมมันก็ไม่มีการพัฒนาอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องปรับตัวกับอะไรสักอย่างหนึ่งกับเหตุการณ์กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
อื ม ครับ ครับ
มันเป็นบททดสอบ หรือบทพิสูจน์เหมือนกันที่จะบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมองว่าเราเริ่มมีความเสถียรในตัวเองเราเริ่มเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะไหม
อืมฮะ เริ่มนิ่งขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งไหมนะคะอย่างเช่นวันนี้ก่อนออกรายการนะคะก็จะได้คุยกับเด็กเอ่อเรียกว่าเด็กประมาณมสามมสี่
ฮะ ครับ อืม ครับ อุ้ยคุยกับผมเหรออาจารย์
อาจอาจจะจะจ้า
มสามครับ
มสามนะคะคุณผู้ชมดูหน้าปุ๊บ
<laughs> กล้าพูดนะครับหน้าเนี่ยปีสามบวกปีสี่แล้วฮะ
ดูหน้าปุ๊บ โอ้โหปีสามนี้ก็ยังกล้าพูดนะคะ
อ้าวหน้าสามสิบแล้วกันครับถ้าอย่างนั้น
อ่ะว่าไป
<laughs> เอาต่อครับอาจารย์คุยกับเด็กมสาม
อ่ะได้คุยกับเด็กๆมสามนะจะเรียกว่าน้องๆเราก็ไม่ค่อยจะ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 ถนัดเท่าไหร่ว่าจะเรียกน้อง
ครับ ได้ได้อาจารย์น้องๆได้ครับ
นะคะ เด็กเนี่ยผู้ปกครองก็ก็จะเหมือนกับว่ามาพูดคุยกันเพื่อพัฒนาเด็กไม่ได้มาปรึกษาเพื่อโอ๊ยมีปัญหาอะไรแต่ก็เหมือนกับจะได้เจอกันเรื่อยๆเด็กๆก็จะเข้ามาคุยนะคะว่าว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่า
ครับ อืม ครับ
น้องเขาก็จะต้องไปสอบก่อนหน้านี้ค่ะมีการเตรียมตัวสอบไม่ได้เจอกันเนี่ยแล้วเราตั้งใจมาก
ฮะ ครับ
คือก็ตั้งใจสุดฤทธิ์เลยว่าจะไปเรียนโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพว่าที่ทุกคนเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าม
อืม
สี่ ที่นี่เท่านั้น
อืม
ที่เราต้องการนะคะ
คำตอบของชีวิตแล้วล่ะแบบนี้นะฮะ
ค่ะเขาก็เต็มที่ตอนช่วงนั้นมาอุ้ยจะอ่านหนังสือยังไงจะทำอะไรก็ได้ได้คุยไปแต่ก็บอกเขาว่าเต็มที่นะ
ครับ อืม
เต็มที่แต่แต่พูดว่าไม่ใช่ไม่เคยพูดว่าเต็มที่แล้วมันได้แน่บอกว่าให้เต็มที่ก่อนเพราะถึงแม้เต็มที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ค่ะอาจจะมีคนเต็มที่กว่าก็ได้แต่ถ้าเราไม่เต็มที่ตั้งแต่ต้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้หรือไม่ได้
อืม ครับ อืม อ๋อ
ก็บอกเด็กตั้งแต่ต้นบอกอ่าถ้างั้นลองดูแต่ก็เตรียมแผนสำรองแล้วว่าถ้าในกรณีไม่ติดเนี่ยจะคุยกับเขายังไงต่อ
ครับ อืม ฮะ
ปรากฏคุณแม่มาแจ้งผล อาจารย์ขาคือต้องคุยก่อนกับกับอาจารย์ก่อนคือลูกไปสอบแล้วนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ค่ะพลาด
โอ้
เพื่อนที่ไปเป็นสิบกว่าคนเนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นเองที่ได้
ครับ
กลับมาบ้านเนี่ยโอ้โหลูกโกรธมากก็คือเหมือนกับอารมณ์เนี่ยพานไปหมดเลยคุณแม่ก็ถูกพาน
อืม ครับ อืม
คือเอ้าโอ้คุณแม่ถูกพานเหรอ
อ๋อ
เออก็ก็ด้วยความเสียใจพอเสียใจปุ๊บค่ะจังหวะของการที่เหมือนกับถ้าจะพูดว่าเวลาเราเสียใจอะไรหนักๆในสิ่งที่เราคาดหวัง
ครับ ฮะ อืม
หรือสิ่งที่เราสูญเสียเนี่ย
ฮะ
ภาวะปรากฏการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะปฏิเสธความเสียใจนั้นก่อนนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์จะเริ่มแรกเลย
เหมือนกับว่าไม่ยอมรับใช่ไหมอาจารย์
ไม่ยอมรับเราจะปฏิเสธ
อ๋อครับ
ความความรู้สึกสูญเสียนั้น
ไม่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 ไว้ก่อน
ไม่ อ่าไม่เลยใช่ไหมเหมือนเหมือนกับว่าถ้าเราต้องปรับตัวกับในกรณีของญาติพี่น้องวันดีคืนดีเลยนั่งเฉยๆแล้วก็เหมือนตามในหนังอะค่ะแต่นี่ก็คือชีวิตจริงที่เกิดขึ้น
อ่า ครับ
ถ้ามีคนโทรเข้ามาว่าญาติพี่น้องของเราหรือคนที่เรารักเนี่ย
อืม
คุณคนนี้ใช่ไหมเป็นญาติคนนี้ใช่ไหมญาติของคุณเนี่ย
นะฮะ
ประสบอุบัติเหตุนะ
ครับ
คือทุกคนก็จะช็อกอะค่ะคำพูดแรกคือมันเหมือนกับไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ
อืม อืม
ไม่ได้ปรับตัวปรับใจไว้เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะไม่จริงไม่จริง
ฮะ นี่อ๋อเหมือนในละครเลยอาจารย์คำพูดนี้ฮะ
ค่ะ มันเป็นมันเป็นกลไกทางด้านจิตใจของคนเราที่คล้ายๆกับต้องป้องกันไว้เพราะฉะนั้น
อ๋อครับ อืม
เมื่อเราตั้งใจอะไรมาก
ครับ
แล้วมันพลิกล็อก
ฮะ
คือถ้าสมมติว่าเราคาดหวังนะคะว่าฉันต้องได้แน่ฉันต้องได้แน่
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ขึ้นมา
อืม
ไม่จริงอ่ะไม่จริงตรวจใหม่สิอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
ไม่จริงอ่ะหรือคนบางคนอาจจะ ในทางตรงข้าม พลาดแน่ๆไม่ได้
เอ้า
พอเห็นภาพปุ๊บอาจจะช็อกไปช่วยขณะ
ฮะมีชื่อฉันด้วย
ฮะ ไม่จริงอ่ะติดได้ไงเนี่ยแต่อันนี้
<laughs> ไม่จริงแล้วดีนะอาจารย์ไม่จริงแล้วดี
เออ เมื่อเมื่อไม่จริงนะดีอาจจะจะช็อกเหมือนกับช็อกไปชั่วขณะอึ้งไปนิดนึงแต่เป็นทางดีปุ๊บเนี่ย
ครับ ฮะ
ภาพมันก็จะไม่ชัดเท่ากับคนที่คาดหวังไว้แล้วตก
อื ม
ถูกต้องไหมคะอย่างสมมติว่าเราคาดหวังว่าถ้าแข่งขันกันปุ๊บ
ฮะ ครับ
แล้วเอ่อเราจะต้องได้เป็นผู้ชนะแน่นอน
อ้าว
เคยเห็นเห็นเหมือนกับเห็นเห็นทางสว่างแน่ๆว่าเราชนะแล้วอยู่โดนโดนตีโดยมามืด
ครับ อืม
ขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
มันก็เหมือนกับจิตใจมันจะเจ็บปวดแล้วยอมรับไม่ได้
อืม
มันเหมือนกับว่าเราจะปรับตัวไม่ได้เราจะทำใจไม่ออกอะค่ะที่ใช้วันนี้ว่า
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะปรับตัวแต่มันต้องปรับใจด้วยไม่ใช่ทำใจนะเป็นการปรับใจ
ปรับใจด้วยใช่ไหมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กก็เหมือนกันกลับมาบ้านปุ๊บคือเขาตั้งใจมากตั้งใจมากปุ๊บพอสอบไม่ติดก็กลับมาเหมือนกับอารมณ์เสีย
อืม อืม
อารมณ์เสียแล้วก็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 ไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกเนี่ย เป็นเพราะที่บ้านเลยเนี่ยไม่สอนให้เขารักการอ่านแต่เด็กไม่สอนให้เขารู้จักอ่านหนังสือไม่ไม่บอกให้เขาคือคือมันไม่รู้จะพูดยังไงไงเพราะจะบอกว่าเป็นความผิดตัวเองก็ไม่ใช่ต้องบอกเป็นความผิดของคนอื่นเหมือนกับที่เราพูดคำว่าเนี่ยผิดแล้วทำไมไปพานคนเขาไม่ได้แล้วทำไมไปพานคนอื่นนี่ก็คือต้องเรียกว่าเป็นกลไก
เนาะ อืม ครับ อืม ครับ
เพราะคนเรามันเหมือนกับ ตัวของจิตใจมันป้องกันการเสียใจพอเสียใจปุ๊บมันทนไม่ได้
อืมฮะ
นะคะแต่ระดับของการที่เราจะระเบิดอารมณ์หรือบางคนจะออกมาเศร้าร้องไห้อย่างหนักร้องสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ครับ
มันรับไม่ได้กับการสูญเสียเห็นไหมมันมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและสุดท้ายแล้วค่ะพอเฟสของอารมณ์ที่มัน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 พุ่งพล่านตรงเนี้ยที่บอกอะเริ่มจากการรับไม่ได้แล้วก็อารมณ์มันจะถูก
อืม ฮะ ครับ
ถูกถูก จัดการให้ให้พุ่งพล่านออกมา
ครับ
จะเป็นพุ่งพล่านด้านที่เรียกว่าด้านลบด้านบวกก็ตามนะคะด้านที่บอกก็คืออาจจะเสียใจเลยร้องไห้ซึมเศร้าไม่กินอะไรไม่ทำอะไรหรือไม่ก็แบบโวยวายแผดเสียงมาหรือไม่ก็อาจจะจะช็อกมันจะมีอาการร่างกายหรืออาการทางด้านของอารมณ์ปรากฏละ
อืม ครับ อืม ฮะ ครับ
แล้วสุดท้ายมันต้องใช้เวลาถึงระยะเวลาหนึ่งที่จะคล้ายๆกับว่าเหมือนน้ำมันร้อนนะคะ ต้องรอให้พวยมันพุ่ง แล้วก็ถึงจุดหนึ่งที่อารมณ์มันเริ่มดับได้
อืม ครับ
ตอนช่วงดับได้เนี่ยก็จะเริ่มที่จะมีความคิดที่จะเกิดสติหรือการที่จะค่อยๆแบบ เออเออฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ฉัน ที่ใหม่ก็ได้นะเออชีวิตไม่ได้มีแค่นี้นี่หรืออะไรที่เราจะพูดว่าเอ๊ะเป็นคำปลอบหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่คำปลอบนะมันคือชีวิตก็เป็นแบบนี้จริงๆเหมือนหลายๆคนที่บอกว่าแหมสอบไม่ติดแม้ว่าเราไม่อยู่โรงเรียนดัง
อืม ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ก็ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่ได้เป็นคนเก่ง
อ่าใช่
นะคะเออเราไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่ง
ไม่เก่ง
หรือการอยู่โรงเรียนดังก็ไม่ได้เป็นคำตอบนะ
ว่าคุณต้องเก่งสอบติด entrance ได้
ว่าเราจะสอบหรือ อ่า ใช่ไหมอุ้ยรุ่นเอนทราน
อุ้ย ad admission ได้ครับ
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
เปล่าครับพอดีว่าคุยกับอาจารย์ก็เลยปรับให้เข้ากับสถานการณ์
อันน่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมอันนี้แหละค่ะเป็นเขาบอกว่าเอาดีเข้าตัว <laughs> นี่เป็นลักษณะของคนเลยค่ะนี่คือการป้องกันตัวเองแบบสด
<laughs> คุณครับยังไม่ปฏิเสธครับยอมรับครับ
ๆเพราะว่า นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการของของที่เราพูดเมื่อกี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์มันเริ่มเริ่มนิ่ง
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มที่เรารู้สึกว่า เออเนาะเราเริ่มปรับได้เนี่ยก็จะเริ่มเราเราใช้ว่าคนโดยทั่วทั่วไปจะใช้ว่าทำใจได้ละ
อืม
ฉันทำได้ใจได้ละแต่ในรายการเราขอใช้ว่าเราปรับใจได้ละ
อืม ปรับใจได้แล้วนะครับ
ก็เหมือนกับปรับใจให้รู้เท่าทันปรับใจให้ให้ให้เหมือนกับเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเดินหน้าต่อไปยังไงปรับเพราะทำใจบางทีมันเหมือนกับ
อืม ฮะฮะ
รับไม่ได้แต่ฉันจะต้อง
ต้อง ต้องต้องทำให้ได้หวานอมขมกลืนนะอาจารย์อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อมันเหมือนใช่มันเหมือนกับต้องหวานอมขมกลืนแต่ถ้าเกิดเราปรับใจเราได้นะคะแล้วก็เราเราเราก็เริ่มใหม่กับคำว่าปรับตัวได้เนี่ย
ครับ
ชีวิตมันเดินต่อไปข้างหน้าได้ค่ะชีวิตเดินต่อไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นน้องๆที่ณตอนนี้เนี่ย
อืม ฮะ
admission คนที่ติด
ครับ
ก็อาจจะมีการปรับตัวอีกแบบหนึ่งนะ
เข้าสู่อีกสังคมหนึ่งเจอเพื่อนใหม่เจอสถานศึกษาใหม่ใช่ไหมฮะ
ถูก ใช่ ใช่ซึ่งบางคนตอนนี้ก็อาจจะบอกว่าโล่งจากการ admission ได้แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กมหาวิทยาลัย
ครับ ฮะ
แต่บางคนพอได้แล้วก็จะมีว่าได้ปุ๊บแต่ไม่ได้คณะที่ต้องการอ่ะแต่ตอนแรกลุ้นแค่ว่าได้ไม่ได้นะแต่นี้ก็ไม่ได้คณะที่ต้องการอ่ะถึงแม้ได้คณะที่ต้องการถ้าเราจะหาเรื่อง
ได้ไม่ได้ฮะ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการปรับมันก็ลงไปอีกว่าก็ต้องมีปัญหาอีกเพราะเจอเพื่อนใหม่
อืม อืม
ไม่รู้จะใครเลยอ่ะโรงเรียนเก่ามาไม่รู้จักเพื่อนใหม่ทั้งนั้นน่ะอ่ะถ้ารู้จักเพื่อนใหม่ปีหนึ่งได้
โอ้ยเออใช่ฮะ ครับ
ก็มีปัญหาอีกโอ้ยรุ่นพี่ไม่เคยมีใครในชีวิตว่าขนาดนี้
โอ้ว่าซะเยอะจ้ะ
ระบบอะไรเนี่ยมาสั่งสั่งลุกๆยืนยืนนั่งนั่งมาวากวากที่เรียกว่าเป็นระบบวากวากกันเนี่ย
<laughs> ฮะ ครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยกดดันจังทำไมฉันต้องตื่นมาแต่เช้าแล้วก็มานั่งฟังรุ่นพี่นะคือทุกอย่างมันมันเป็นคำว่าปรับตัวคือสิ่งที่เราไม่เคยชิน
<laughs> ครับ
ไม่เคยทำ ไม่เคยปรากฏแต่เราจะต้องเข้ากับสถานการณ์เริ่มเรียนรู้ที่เราถึงใช้คำว่าปรับถูกไหมปรับคือละความเป็นละความที่มันมันมันคุ้นเคยอะไรบางอย่าง
อืม ฮะ อืม ครับ แล้วความคุ้นเคยบางอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะเพื่อให้เริ่มที่จะเข้าหากับสถานการณ์กับคนกับเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งได้ที่เรียกว่าจะทำยังไงให้เริ่มจะบอกกลมกลืนไหมอาจจะไม่ต้องกลมกลืนก็ได้แต่สามารถที่จะปรับ
ครับ อืม
ให้อยู่ได้ก็เลยมีคำพูดบอกว่าคนสุขภาพจิตดีอะค่ะก็คือคนที่มีความสามารถในการปรับตัว เข้ากับสิ่งแวดล้อมเข้ากับสังคมเข้ากับคนได้แต่คนที่สุขภาพจิตเสียค่ะก็คือคนที่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับคนเข้ากับสังคมเข้ากับสิ่งแวดล้อมใดๆได้
อืม ครับ ครับอาจารย์หลบผมหลบสายตาอาจารย์อยู่นะฮะ
นะคะ อ๋ออันนี้เขาก็เรียกว่าร้อนตัว
<laughs> พยายามให้คุณผู้ชมรู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอย่างที่อาจารย์พูดไง
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองดูก็ได้ว่าถ้าจะแสดงความเห็นนะคะหรือว่าถ้าจะโทรมาคุยกับเราตอนนี้ก็เปิดสายนะคะว่าจริงไหมว่าชีวิตของเราเนี่ยมันต้องผ่านในเรื่องของการปรับตัว
ครับ ครับ อืม
ปรับตัวเองหรือในชีวิตของเราเนี่ยมันมีกระบวนการของเราที่ที่เราเองค่ะเคยต้องปรับใจหรือที่คุณผู้ชมอาจจะเรียกว่าทำใจ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราใช้ว่าปรับใจเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการปรับด้านความรู้สึกกับพร้อมที่จะเผชิญพร้อมที่จะดูแลชีวิตต่อไปได้อาจจะโทรมาเป็นประสบการณ์สดประสบการณ์ตรงหรือเป็นเรื่องราวในอดีตเพื่อมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันได้เสมอเลยนะคะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ นะครับสำหรับสองช่องทางครับทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หรือจะโทรศัพท์เข้ามานะครับที่หมายเลข ศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปด เก้า ครับ ศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าสองห้าแปด เก้า อย่างที่อาจารย์ได้เรียนไว้นะครับว่าประสบการณ์เหล่านี้นะครับอาจจะลองโทรมาเล่ากันดูอาจจะเป็นมุมมองที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คุณผู้ชมทางบ้านท่านอื่นๆด้วยก็ได้นะฮะอาจารย์
ใช่ใช่เพราะเพราะเพราะต้องบอกว่าเราเราก็จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะว่าวิธีของการปรับมัน
ครับ
มีไหมและเคยเกิดเหตุการณ์แล้วชีวิตมันเป็นแบบนี้ตลอดจริงๆเพราะฉะนั้นบางคนจะเข้าใจว่ามันมันไม่ได้คือพอเรายึดติดกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม ครับ ฮะ
ไม่ได้อ่ะฉันเคยอยู่อย่างเงี้ย
อืม ฮะ
แบบนี้ค่ะก็ก็ก็จะทำให้เรารู้สึกอึดอัด
ครับ
ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงจริงๆเอาแค่เอาแค่อากาศอ่ะ
ครับ
หน้าหน้าร้อนค่ะ
ฮะ
มาสู่หน้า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 ฝนละ
ฝนแบบกระทันหันด้วย
นะคะคนแบบกระทันหันเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าถ้าถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมกับการปรับตัวหรือร่างกายเราไม่แข็งแรงพอ
อืม
ช่วงของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดนฝนแม้เม็ดหนึ่งเนี่ยแมะเดียวเนี่ยไม่สบายทันทีเลย
ไม่สบายเลย ใช่ครับ
อาการไม่สบายมันเป็นตัวบ่งบอกอะไรคะ
บอกความไม่พร้อมกับการปรับเปลี่ยนในร่างกายใช่ไหมครับอืม
ถูกไหมช่วงนั้นนอนไม่พอช่วงนั้นร่างกายนะคะไม่แข็งแรง
อืม ฮะ
ช่วงนั้นไม่ยอมกินข้าวทำงานหนักหรืออะไรก็ตามแต่หรือหรือหรือภูมิถ้าพูดภาษาแพทย์ก็บอกระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ย
อืม ครับ
นะคะไม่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 เตรียมพร้อมไม่เตรียมพร้อมพอที่จะรับศึกหนักได้เพราะคนถูกฝนสองคนคนหนึ่งอาจจะเป็นหวัดอีกคนอาจจะไม่เป็นก็ได้
อ่า ครับ ครับ อืมโดนพร้อมกันนะอาจารย์อ๋อ
โดนพร้อมกันในขณะที่คนคนหนึ่งค่ะเป็นไข้นอนอีกคนหนึ่งโอเคเชื้อมันก็แพร่ได้เร็ว
ครับ ฮะ
ในขณะที่คน สามสี่ คนแต่เราต้องดูว่าในห้องประชุมเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการแพร่เชื้อ โดยแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่กลับไปปุ๊บแล้วเป็นหวัดทั้งหมดนะ
อืม
หรืออาจจะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นแต่พอเป็นแล้วก็จะมีค่ะที่เป็นและเป็นเรื้อรัง
ครับ อืมเป็นต่อเนื่องสามเดือน
เป็นต่อเนื่องกลับเป็นแล้วรักษาตัวเร็วแล้วก็กลับมาทำงานปกติแข็งแรงได้เร็ว
<laughs> ครับ แข็งแรงอ่า ครับ
มันมีความเนี่ยชีวิตมัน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 เป็นการปรับเปลี่ยนจริงๆ
ฮะ
ถ้าบางคน ซมแล้วไม่รักษาสุขภาพอีก
ครับ
ก็ทำให้เรื้อรังเห็นไหมคะเหมือนกับชีวิตถ้าเป็นในเรื่องของการปรับตัวในเงื่อนไขของชีวิตหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเราถ้าเราติดอยู่ในสถานการณ์นั้นเราซมเราเราทำใจไม่ได้ใช้ภาษาตรงๆว่าทำใจไม่ได้
อืม ครับ อืม ฮะ
เรายังยึดกับภาพที่ที่ที่เรารู้สึกเสียใจอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นเป็นรู้สึกว่ามันมันหดหู่มันท้อแท้โทษตัวเองพลานคนอื่นเนี่ยชีวิตเราก็เดินมุ่งต่อไปไม่ได้
ครับ ครับ
จนกระทั่งที่บอกว่าระยะเวลาที่เราจะให้โอกาสกับการปรับตัวเนี่ยนะ
ฮะ
ว่าคนเราจะปรับตัวได้นานแค่ไหนเด็กแม้กระทั่งบางคนบอกตอนช่วงนี้ตกงาน
อืม
มีมีเนี่ยตอนตอนช่วงนี้ค่ะนั้นจะเจอคนที่ปรับตัวเยอะมาก
ครับ ฮะ
หลายที่ค่ะมีข่าวของการจะล้มละลาย
ครับ
หลายที่มีข่าวในเรื่องของอ่าเนี่ย เอส เอ็ม อี ธุรกิจเล็กเอจะจะต่อไปได้ไหมเพราะว่าต้องปรับค่าจ้างขึ้นนะคะ
ครับ ฮะ อ่าประชาชนต่ำให้เพิ่มขึ้นนะครับ
อ่าในขณะที่รายจ่ายอาจจะเพิ่มด้วยตอนนี้แต่มันก็ซึ่งกันและกันถ้าไม่ปรับค่าจ้างคนที่เป็นลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้
ครับ อืม
แต่พอปรับขึ้นปุ๊บรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะบริษัทก็รู้สึกเอ๊ะมันมันอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะ
อืม
ปรับตัวปรับฐานเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงอีกเหมือนกันที่จะเกิดปรากฏการณ์ก็คือต้อง lay off พนักงาน
ครับ
หรือการที่จะต้องให้พนักงานเนี่ยออก
ฮะ
ออกโดยบีบออกออกโดยเชิญออก
ครับ
ออกโดยการทำงานที่ประเมินประสิทธิภาพงานแล้วจำเป็นต้องออก กระบวนการเหล่านี้ปรับตัวทั้งนั้น
กระบวนการ
ปรับใจทั้งนั้น
ที่ที่โดนออกแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมฮะ
ที่อาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือรู้ข่าวรู้ข่าวแว่วๆมาว่าวันหนึ่งเนี่ยแต่ทั้งทั้งที่บางคนก็เตรียมไว้แล้วนะสงสัยวันหนึ่งอาจจะต้องเป็นชั้น
ไม่ได้เตรียมตัว ครับ อืม
คืออะไรก็ตามแต่แต่พอเมื่อวันนั้นมาถึงอะค่ะ
ฮะ
ตั้งรับทันไหม
ครับ
ตั้งตัวทันไหมและถ้ามันจะต้องเป็นตัวเราจริงๆ ปรับใจได้ไหม
อืม ครับอาจารย์พูดว่าตั้งรับทันไหมตั้งตัวทันไหมปรับใจได้ไหมอาจารย์ให้เวลาตรงนี้กับกับแต่ก็กรณีประมาณอะไรยังไงบ้างฮะ
คือถ้าถ้าเราจะพูดถึงเรื่องการปรับตัวนะคุณผู้ชมการปรับตัวเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะให้ให้ว่าถ้าคนสุขภาพจิตดีเนี่ยเรื่องราวที่เป็นเรื่องของการสูญเสียเรื่องราวที่จะต้องเป็นในเรื่องของการปรับ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงการปรับตัวนะให้ระยะเวลาคือสามเดือน
อืม สามเดือน
สามเดือนแต่ถ้าสมมติว่ามากถึงระยะหกเดือนแล้วเกินหกเดือนขึ้นไปเนี่ย
อ๋อ ฮะ
มันจะเริ่มมาเป็นในเรื่องของอาการละคือซึมเศร้า
อืม เป็นโรคแล้วทีนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะอาการแล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นโรคแหละเพราะคนที่ปรับไม่ได้มันจะแบบว่า
อืม
เริ่มท้อแท้เริ่มแย่เริ่มโอ้ยทำไมฉัน
อืม
คือเริ่มมีสิ่งอะไรพอหกเดือนเนี่ยมันไม่สามารถปรับได้รู้สึกแย่รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหน่ายขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
มันจะเกิดมาเป็นละก็คือซึมเศร้าก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคุณผู้ชมมีประสบการณ์ของการผ่านวิกฤต
ครับ
หรือคุณผู้ชมท่านใดที่มีนะคะช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยโทรเข้ามาพูดคุยได้เพื่อเราจะได้คุยแลกเปลี่ยนความเห็นหรือแม้กระทั่งโทรนะคะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้นะคะแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเนี่ยก็ได้เลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็เปิดสายนะคะ
ครับ ฮะ
ถ้าถ้าตอนช่วงหลังเบรกหน้าเพราะนั้นเตรียมโทรกันมาได้เลยก่อนที่เราจะจบเบรกนี้กันนะคะ
ใช่ครับ ครับนะฮะอย่างที่บอกไว้ว่าการโทรศัพท์เข้ามาตรงนี้นะครับอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อย่างที่อาจารย์ได้ว่าไว้นะครับหรือจะเป็นกรณีที่เอ่อเราได้ลองปรับแล้วปรับตัวปรับใจตรงนี้แล้วเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่เป็นวิธีที่เราสามารถจะมีความสุขได้หรือไม่ตรงนี้ก็สามารถร่วมแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าเพียงแค่เราได้ลองปรับอย่างฮะอยู่สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันว่าเราคิดจะโทรจะโทรแต่เราไม่กล้าโทรคราวนี้ลองกล้าโทรเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็นวิทยาทานแก่คนรอบข้างที่เป็นอย่างดีสำหรับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการกล้าคิดกล้าทำมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่เพราะว่าตัวอย่างที่ดีเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างของคนที่มีประสบการณ์ตรงแต่จริงๆที่เล่าเนี่ยก็คือไม่ได้เล่าตามทฤษฎีนะเล่าตามประสบการณ์จริงๆอย่างเมื่อกี้
ครับ อืม ครับ
ที่คุยกับเรื่องของของเด็กแค่เด็กเด็กคือในวัยหนึ่งที่เราในวัยผู้ใหญ่เรามองว่าโอ๊ยทำไมเด็กคิดคิดสั้นจังหรือเราจะเห็นการในเรื่องของอย่างเงี้ยอะไรมันคือการปรับตัวหมดอะอย่างเช่นผู้หญิงสักคนหรือว่าคู่รักกันต้องเลิกลากัน
ของเด็ก อืม ครับ อืม
หรือบางคนพอไปรู้อีกทีว่าอ่านะแต่ก่อนฉันว่าฉันรักเธอแต่ณตอนนี้ฉันไปมีคนอื่นแล้ว
อืม อืม
มันจะต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ของการที่วันหนึ่งที่เราเคยเดินมากันได้แต่วันหนึ่งเราก็อาจจะต้องแยกจากกันไปหรืออาจจะต้องแยกจากกันด้วยเด็กปีสี่เองนะคะ
ครับ อืม ครับ
ต้องไปทำงานแล้วอะ
ใช่เพราะว่าเมื่อมีการเข้าใหม่ก็ต้องมีการรุ่นพี่ที่จบไปปีสี่ใช่ไหมอาจารย์อืม
ใช่แล้วเมื่อมีออกปุ๊บก็จะมีประเภทเรียนต่อแล้วก็จะมีคนที่ต้องเตรียมตัวปีนี้จะต้องเกษียณแล้วก็มีอุ้ยดูสิฮะในชีวิตประจำวันเราเนี่ยคือเต็มไปด้วยการปรับตัวก็ต้องปรับตัวเข้ากับที่ทำงานใหม่
อืม ครับ ครับ
เดินเข้าใหม่ปรับตัวกับการกลับมาเป็นฟรีแลนซ์ปรับตัวกับการไปเจอกับคนใหม่
อืม ครับ
ปรับตัวอุ้ยมีอะไรบ้างในชีวิตในแต่ละแต่ละช่วงเอาเป็นว่าในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราเจอกับการปรับตัวกี่รูปแบบ
อืม
คือถ้าณขณะที่เราเดินออกมาข้างนอกปรับแน่นอน
ครับ
นะคะเจอคนใหม่ปรับแน่นอนเจอสถานการณ์ที่ที่ที่เกิดขึ้นอย่างสถานการณ์โลกเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมแล้ว
ครับ อืม
นะคะสิ่งแวดล้อมปรับให้เข้ากับเรามานานละตอนนี้สิ่งแวดล้อมก็เริ่มปะทุแล้วนะคะเราเองต้องเรียนรู้ไหมที่จะต้องเออกลับมาเนาะปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมปรับอะไรบางอย่างที่เราก็เริ่มนะรณรงค์เรื่องของการรักโลกนะคะรักสิ่งแวดล้อมต่างๆนี่ก็คือสถานการณ์ของการต้องปรับเปลี่ยนเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมอยู่กับเรานานที่สุด
ครับ <chuckles> ครับ อืม อืมครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเลิกเลิกที่จะไม่ใช้ไฟเลิกที่จะเล่นอินเทอร์เน็ต
อืม
แต่จะทำยังไงที่ประหยัดไฟได้ปิดไฟได้ใช้ไฟเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการปรับจริงๆนะคะชีวิตเราขึ้นกับการปรับตัวเพราะฉะนั้นมุมของการ
อืม ครับ
การบอกว่าในเรื่องของการปรับตัวเนี่ย ใครไวกับการปรับได้เร็วกว่า
ครับ
ใครที่สามารถที่จะจะจะยืดหยุ่นตัวเองในเรื่องของการปรับเปลี่ยนได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะพร้อมที่จะเดินหน้า
ครับ อืม
ได้เร็วขึ้นมันมันไม่ได้อยู่ที่ว่า
อืม
พอเราเริ่มเจอสถานการณ์แล้วเนี่ยต้องรอให้คนอื่นมาช่วยตบตบเรา
ครับ
มาช่วยแบบพูดให้เราเข้าใจแต่แต่หลายๆคนเนี่ยโชคดีค่ะเมื่อเจอสถานการณ์มีคนเนี่ยมาพูดให้เข้าใจ
อืม มีตัวช่วยรอบข้างด
มีตัวช่วยรอบีข้าง
อื ม
พูดบอกเตรียมทุกอย่างแต่
ครับ
เชื่อว่าทั้งชีวิตเราไม่ได้มีตัวช่วย
ครับ
นะคะในบางครั้งจะต้องโตมาด้วยตัวเองถึงบอกว่าคนที่ปรับตัวได้และโตด้วยตัวเองได้ตรงนี้เราถึงพูดว่าเป็นลักษณะของการที่จะสร้างนะคะให้ตัวเราเองนั้นนะมีวุฒิภาวะมากขึ้นไหม
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราสามารถปรับตัวได้แล้วก็สามารถสร้างให้ตัวเองเติบโตได้ที่เราเรียกว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นก็หมายถึงพัฒนาการ
อืม
ทางด้านของความเข้มแข็งด้านจิตใจเราก็ย่อมมากขึ้นแน่ๆ
ครับ อืม
นะ
นะฮะ ถ้าเกิดว่าในช่วงแรกนี้นะครับ ที่อาจารย์ได้ร่วมพูดคุยกับเราไปนั้นนะครับ อย่างน้อยครับ เราได้เปลี่ยนจากคำว่าทำใจครับ เป็นคำว่าปรับใจ ซึ่งฟังแล้วก็มีความสุขขึ้นนะฮะ เมื่อเราปรับใจได้แล้ว การปรับตัวที่ดีก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในช่วงต้นนะครับ ที่คุณผู้ชมชมรายการของเราอยู่ อย่างน้อยลองคิดดูครับว่าเราได้มีกระบวนการตรงนี้แล้วหรือยังนะครับ และในช่วงที่สองของรายการเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อว่าเมื่อเรายืนยันที่จะปรับใจปรับตัวแล้ว กระบวนการตรงนี้จะยืดหยุ่นได้อย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไม่ซ้ำกันเลยกับการปรับเปลี่ยนในร่างกายเปลี่ยนในชีวิตของเรานะฮะ ร่วมพูดคุยกันได้ในช่วงต่อไปของรายการช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ